เป็น แม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้า วันนี้แม่หน่องมาตามหา คุณแม่ของน้องบีทนะจ๊ะ
ว้าย
เจอหรือยังล่ะแม่
เจอหรือยังคะ
หาให้เจอนะแม่นะ
หาให้เจอเนาะ
มา
ไปละเนาะ
แม่หน่องบินมาเลยเหรอ
ไปละเนาะแม่น้องบิ๊กเอ้ยน้อง
แม่หน่องบินมาลูก
แม่น้องบรีด
บีท น้องบีทไปละเนาะ
เฮ้ยล่ะเนา
แม่น้อง
ไปเนาะ
ะ
ได้ข่าวว่าหลาย ๆ คนเนี่ยปักตะกร้าแม่หน่องเยอะมากนิกกี้ก็ปักนะแล้วทุกคนบอกว่าน้ำพริกแม่หน่องอร่อย
ค่ะ
ซึ่งเราได้เจอแม่หน่องตัวจริงแล้วครั้งหนึ่งและ
ได้ไหมคะเห็นไหม
ใช่ค่ะ
นี่เป็นครั้งที่สอง
เฮ้ยหนูเจอแม่ครั้งแรก
เอ
เอ๊
เอาจริงดิ
อ
ใช่
อ๋อเปิดวงอ่ะแม่ไม่ได้ไปเพราะแม่อยู่โรงพยาบาล
แม่แขนหักไปโรงพยาบาล
แม่นอนอยู่โรงพยาบาล
แล้วตอนนี้ทุกคนเมนกับ
ทีหลังแม่ต้องไปเต้นกับหนูรับรองไม่หัก
แต่ว่าอาจจะล้มแบบขาโค้ง
ทุกคนครับ
แม่อย่าเพิ่งกดเวลานะขอ
เพราะเราจะเอามือขึ้นอย่างเดียวไง
เข้าน้ำแป๊บนึงอย่าเพิ่งกดเวลานะ
อ่ะเดี๋ยวขอให้
อ่ะโอเค
อุ้ยแม่
อ่ะคุยกับแม่ก่อนระหว่างรอบิ๊กเข้า
แม่หน่องแม่หน่องระหว่างนี้มีอะไร
แม่รู้จักบิ๊กมานาน
ห้องน้ำ
มีอะไรจะเมาบิ๊ก
แล้วเหรอคะ
แม่หน่องรู้จักบิ๊กมานานแล้วเหรอคะนานแล้วค่ะเขาเป็นคนที่นิสัยดีมากขยันกตัญญู
เขาเป็นยังไงคะแม่เขาเป็นยังไงคะ
บิ๊กติดไมค์ไปหรือเปล่า
ซึ่ง ภาพรวมทั้งหมดทั้งปวงนี้เหมือนใครรู้ไหมเหมือนเบสจ้า
ไมค์วางอยู่นี่ เดี๋ยวอยู่กับแม่
แม่หน่องชงเข้มมาก แม่หน่องขายน้ำพริกจริงเหรอเนี่ย
ไข่น้ำพริกจริงค่ะ
เออแล้วแม่หน่องเป็นไงบ้างพอเห็นเขาแบบทำงานด้วยกันอยู่ใกล้กัน
แม่หน่องรู้สึกแบบปลื้มแล้วก็แบบว่า คือชอบน้องเบสมากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
โอ้ยขอบคุณค่ะ
FC แม่หน่องเนาะบอกว่าวันนี้แม่หน่องต้องมาตามหาแม่น้องบีท
แม่บินมาจาก
บินมาจากขอนแก่นเลยค่ะ
ขอนแก่นใช่ไหมคะเมื่อเช้า
เมื่อเช้า
โอ้
แล้วเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้บอกว่าตามหาคุณแม่
เพื่อ ฮะ
ของน้องบีทจ้ะ
ทำไม ทำไมต้องมาโอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วบีจะมาตอนไหนแม่
แม่ของน้องบีทเหรอคะ
ครับ
อาจจะอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
เออทุกคนช่วยกันหาหน่อยแม่
พี่หรือเปล่า
แม่น้องบีทอยู่ไหน
อยู่แถวๆนี้
พี่หรือเปล่า
ตรงไหนนะเราอยากเห็น
ค่ะอยู่แถวๆนี้ตรงไหนหาเจอไหม
พี่หรือเปล่า พี่แน่ๆเลย
ใครหาเจอบ้างคะ
พี่หรือเปล่า
มีใครหาเจอไหมคะ
ลองเมนมาหน่อยว่าแม่น้องบีใส่เสื้อสี
แม่น้องบีทอยู่ไหน
แม่
อะไร
นะ
น้องบิ๊กอยู่ไหนนะ
เขาใส่เสื้อสีอะไรดีครับแม่น้อง
ใส่เสื้อสีอะไรดี
สีอะไรนะ
แม่น้องบิ๊กนะจะเป็นคนที่
หนูนี่หนูช่วยหาอยู่นะเนี่ย
ขยันมากๆเหมือนนิสัยเหมือนกันกับผู้ใหญ่บ้าน
แกสั่งกราฟิกอยู่
นั่นแน่ทำกับข้าวอยู่ตรงนู้น
ฟินแลนด์ ขยันแล้วก็กตัญญู
<laughs> ขยันมาก
ชอบเต้นด้วยไหมแม่
ทำอยู่ตลอด
ชอบเต้นนิดนิดแล้วก็แบบ
ชอบขายของไหม
ชอบขายของด้วยค่ะ
เอ้ยใครนะแม่
แถวนี้ใครรู้บ้างค
ใครเนา
ไหนทุกคน
ะแม่ห
ะ
บอก
น่องจะตามหาเจอไหมวันนี้
เดี๋ยวหนูช่วยแม่ตามค่ะใคร
เออ
ช่วยแม่ตามหาให้หน่อย
เนาะขายของหน้าข้างหน้าขายของอยู่ทำอาหารด้วย
เออใครนะ
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะแม่น้องบีท
ช่วยแม่ตามหาหน่อยจ้า
นั่นน่ะ ทำกระเพาะปลาอยู่ข้างหน้า
เออ
ขยันมากเลย
ดีนะยังเรียกกระเพาะปลาถูก
แม่บอกหน่อยว่าแม่บอกหน่อย
เมื่อกี้ปลากระพงนึ่ง
วันนี้อย่างบิ๊กอะเขามองมีน้องบีแล้วถ้าคนคนนั้นได้เป็นแม่น้องบีเนี่ยคนคนนั้นอะเวลาใกล้ชิด บิ๊กแล้วเขาจะเป็นยังไงต่อไปชีวิตเขา
ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายค่ะ
เมื่อกี้คนคนนั้นต้องเป็นยังไงนะคะ
อะไร นะคะ
คนคนนั้นต้องเป็นยังไงนะคะแม่
ลักษณะชอบเต้นไหม
คนคนนั้นก็จะแบบ ชอบขายของ
ทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะมาขาย
ชอบใคร
อ่า ชอบขายของ
แจวกันค่ะทุกคน
นอกจากขายของอะไรต่อแม่
ราคาดีมาก
นอกจากขายของแล้วยังสวยน่ารักนิสัยดีจ้ะ
airport มาจาก
เต้น
Airport มาจากขอนแก่น
เต้นเก่ง
เต้นเก่งด้วยนะคะเต้นเก่งค่ะ
เต้นเก่ง
แ
เราจะเจอไหมแม่
สงสัยเราจะเจอไหม
ไป
สงสัยเราจะเจอแล้วนะเนี่ยเออ
อ่ะระหว่างเราอยู่
เจอยังคะ
เอ้
เดี๋ยวยังไม่เจออยู่เหรอคะ
ย
ยังไม่เจออุ้ยเข้ามาแล้ว
แต่
เอาเดี๋ยวเขามาแล้วเขามาแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกลับเข้าสู่โหมดขายของ
กลับเข้าสู่โหมดขายของแล้วเราจะจับ เวลา
เวลา
เราไม่ได้พูดถึงใครเลยเนาะแม่
ไม่ได้พูดถึงใครเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ไผ่เนาะจีวัดแล้วน่ะ
ผู้ใดว่าเพื่อนฝ่ายเมื่อกี้มีอยู่บอก
ไม่มีไม่มี
ไผ่เนาะ
ไม่มี
อ่ะแม่หน่องครับวันนี้แม่หน่องมีโปรโมชั่นอะไรดีๆแล้วน้ำพริกแม่หน่องมันมีความเด็ดอะไรยังไงบ้าง
น้ำพริกแม่หน่องก็คือเป็นน้ำพริก
เดี๋ยวรอปักตะกร้าแล้วค่อย จับเลย
แจ่วบอง
ครับ
ถ้าคนอีสานนะคะต้องยกให้น้ำพริกของแม่หน่องเลยบอกเลยว่าสูตรนี้เด็ดรสชาติหอมโดยเฉพาะลูกชายแม่หน่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
มากหลาย
มากหลายไปประเทศนอกกลับมากับแม่อยากกินแจ่วบอง
ใช่
มื้อนี้แม่ก็จัด
จริงเหรออยากลองกินเลยอ่ะ
ไปเกาหลีกลับมาแม่หิวปลาแหละหิวปลาร้าบองมากด่วน
ไปใช่
ครับ
ใช่
ขี่รถ20ประมาณ17 โลไปหาแม่ที่บ้าน
ไปหาที่บ้าน
แม่ก็เตรียมอย่างนี้ทุกวันเลย
อยากกินเลยอ่ะ
คือปลาร้าของเราแม่เป็นสูตรของแม่เองใช่ไหม
เป็นสูตรของแม่เองค่ะ
ครับ
บอกเลยว่าปลาร้าคือพี่น้องสูตรคือถ้าเกิดมี10คือให้พันถ้าความอร่อย
อุ้ย
โอ้
แม่
อีหลี
อีหลี
พ่ออย่างพี่น้องพ่อปลาร้าเขามัน คือแม่ทำแบบสำหรับคนที่แบบว่ากินเผ็ดกินเผ็ดก็กินได้
ครับ
ไม่ทานเผ็ดก็กินได้
อ่า
งั้นหนูอยากลองค่ะ
ได้ครับคุณจะลองกับ
แจวแจวจิ้ม
ผล ข้าวเหนียวเรือผล
ไม่แต่โปรของ
โจ๊กโจ๊กแล้ว
แตงไหม
แม่
ก็จิ้มได้ได้ได้
มีน้ำพริกพร้อมกับปลาหมึกด้วยนะ
วันนี้เหรอแม่
แถมมาคู่กัน
นี่ไงปลาหมึก
แบบนี้เลย
แม่ยังไงจ้าแม่
หมายความว่าวันนี้แม่ มาอย่างนี้เลย
ใช
มาอย่างนี้เลยแล้ว
่ นี่
ปลาหมึกคือหนึ่งชุดอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ก็ กับตัวนี้
อ๋อคือเป็นเซตนี้
เซตนี้ลูก
อ๋อเซตนี้
เซตนี้
เซตนี้
แม่มาเซตนี้
เซต เซตนี้แล้วก็อย่างนี้ในราคา
ใช่ 259 บาทส่งฟรีจ้
200
เย
า
อี
259 ส่งฟรีได้เซต
้
มากค่าปลาหมึกก็ไม่ได้แล้วนะค่าปลาหมึกก็ไม่ได้แล้วจริง
นี้ไปเลย
แล้วปลาหมึกนี่คือ
ใช่
ปลาหมึก
4 นิ้ว100 กรัม
พรีเมียม
ใช
เลยนะ
ให่ญ่มาก
ค่ะ
คือทีมงานปักตะกร้านะคะ ใหญ่มาก
และตอนนี้900ฮอตละจ้า มากมาไวมาก
พี่น้อง
เท่าไหร่นะ
ถ้าใครติดตาม
900ฮอตแล้วแม่
เหรอ
พี่อันฟินแลนด์จะรู้ว่าผมกินบ่อยมากไม่ต้องรีวิวเยอะคือไปดูเลื่อนดูคลิปเก่าๆเลยคือกินบ่อยมากอะไร
มีคนหิวแหละ
กินบ่อยมาก
ขอบคุณ
จกข้าวเหนียวแหละ
แม่หน่องนี้จะต้องแบบว่าถ้าลูกชายเอ่ยว่า
สิโจ๊ก กินแจว
แล้วแตง
อยากกินแจ่วบองก็คือต้องทอดปลาหมึกมันจะต้องแพ็คคู่
เฮ้ยคุณกินอย่างนี้เหรอ
แล้ว
แมนเอามากินสิอ่ะ
อ่ะอ่ะ
เออ
นี่เอาไหม
อุ้ยแม่น้องบีทอยู่ไหนน
เอ
แม่ช่วยหาหน่อยเดี๋ยวช่วย
ะ
อ
กันหา
แม่น้องบี อยู่ไหนนะ ใครหาเจอบ้างบอกแม่หน่องหน่อยชอบเต้นนะคะแม่น้องบิ๊กชอบเต้นจ้ะ
ทุกคน ชอบเต้นเขาชอบเต้นเหรอแม่ไหนผมช่วยหา
ชอบเต้นชอบเต้นจ้ะชอบเต้นคนไหนชอบเต้น
คนไหนชอบเต้นไม่เห็นมีตรงนี้ไหมอ่ะมีคนชอบเต้น
เจอไหมคะเจอไหม
แล้วบางทีเขานั่งอยู่เขาก็จะมีความสวยของเขา
เออใช่เขาจะมีความสวยมีออ
เป็นยังไง
สวยออร่าสวยไหม
ร่าสวยมาก
แกไหมเอา
แล้วได้ข่าวว่าชอบกินนะครับแจ่วบองใช่ไหม
ชอบกินแจ่วบองด้วยอุ้ยอุ้ยชอบกินแจ่วบองกับข้าวเหนียว
เขาชอบกินแจ่วบองกับข้าวเหนียว เขาชอบปั้นข้าวเหนียวทุกคนหาเจอไหม
เออโอ้โอ้โอ้หาเจอไหมคะ
คนไหนนะที่ชอบปั้นข้าวเหนียว
ใครนะใครนะหาเจอไหม
เขาชอบปั้นข้าวเหนียว
แม่
อุ้ย
เพราะไอ้แฮมลงมา
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแม่ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไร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 
อร่อยมากเลยอ่ะแจ่วอร่อยมาก
อร่อยเนาะ พี่น้องอันนี้คือแบบว่า
ไม่เผ็ดเกินไปอ่ะ
แล้วไม่มีกลิ่นเหม็นนะคือปลาร้าของแกคือกลิ่นหอมมาก
เลิศมากเอาแตงตัดก่อนแตงแตงแตง
ทุกคนตอนนี้กดได้เลยนะอันนี้คือเป็นเมนูที่แม่หน่องเคยบอกว่าทุกครั้งที่บิ๊กอยากทาน
ใช่
แม่จะรีบทำให้ลูกทาน
ทำให้ลูกทาน
แม่มันมีความอบอุ่นเลยนะ
ใช่
วันนี้ถ้าทุกคนอยากได้ความอบอุ่นไปทานที่บ้านเหมือนกับน้องบิ๊กน้องเบสทุกคนรีบกด
ต้องมีชูเปียกปะ
ในห้อง
เป็นกำลังใจให้กับแม่หน่องเพราะแม่หน่องเดินทางมาจาก
ขอนแก
ขอนแก่น่แล้วดูสิแขนก็เจ็บ
นค่ะดูสิแขนก็เจ็บก็ยังมานะคะนี่มาให้กำลังใจลูกชายหลานแม่หน่องจ้
บอกให้ใช้ช้อน
คือบอกเลยว่าถ้าคุณเคยกินปลาร้าบองที่ไหนมาลอง
า
แป๊บนึงนะเดี๋ยวทิชชู่เปียก
มากินอันนี้ดู ทำดีมากทำสะอาดมากแล้วแม่ก็ทำเองคุมเองทุกวัน
อุ้ยรสอ่ะอร่อยอ่ะ
แล้วที่ทำอ่ะไม่ใช่โรงงานนะแม่ทำอยู่ที่แม่นั่งเฝ้าทุกวันอ่ะเฝ้าตลอดแล้วก็ QC ตลอดแล้วก็ชิมทุกหม้อ
อยากลองกินปลาหมึกจัง
ปลาหมึก
นู่นต้องเอาอันที่ทอด
ก็คือ
อ่ะปลาหมึก
เดี๋ยว
แล้วอันนี้ยังไม่ทอด
ปลาหมึกปลาหมึกนะครับ
คุณจะมากินหมึกดิบไม่ได้นะ
โอ้ย
น้องอาจจะไม่รู้นึกว่ามันสุกแล้ว
โอ้ ย
โอ้ยเนาะอย่ากินหมึกมันหมึกดิบ
อันนี้กินไม่ได้น้องคงคิดว่าตากแห้งแล้วก็กินได้อะไรเงี้ย
ยาวนี่เลยดูสิ
เหมือนกล้วยตากมันต้องทอดปลาหมึกนี่ต้องใช้ยังไงแม่ไปทอดก่อนไหม
เอาก็นึกว่ามันกินได้เอามาโชว์ทำไม
หมึกดิบ
ไปทอดก่อนค่ะ
อ่ะก็นึกว่ากินได้
คือมันเอาไว้เป็น
โอ้ยตายแล้วลูกกู
วิธีการทอดยังไงสำหรับใครที่สนใจ
เพื่อการโฆษณาเอาแบบเอาชิ้นแบบหาเรียวนี้
ถ้าใครซื้อปลาหมึกไปเกร็ดความรู้นะคะ
ใครอยากชิม อยากชิม
ปลาหมึกเราจะต้องล้างแล้วก็ทอดมันจะทำให้รสชาติไม่เค็มแล้วก็เนื้อนุ่มนะคะ
ตกใจมันปลาหมึก เอา เอาไหม
อืม
ใช้ได้ไหมคะ
อืมอร่อยอ่ะ
อันนี้ที่ชูเปียก
อืมอร่อยมาก
ใครอยากจะลองชิมนะคะ
หอมไหม แล้วมืออ่ะแม่คัดมาแม่คัดทุกตัวนะ
มือเออแม่คัดมือทุกตัวโอเค
แม่
คู่กันแหละ
จนตอนนี้มือเจ็บแล้ว
แม่ว่ายน้ำลงทะเล
อยากแม่ไหวเองเลยยังไงผู้ใหญ่
ใช่ คือแม่สื่อสารกับ
ปลาหมึกได้หรอ
ปลาหมึก
ปลาหมึกได้
อ่า
แม่บอกว่าวันนี้ฉันต้องการหมึก 1,000 ตัน
หลังจาก
อ่า
แม่ก็ว่า
นั้น
แม่ก็ว่ายลงไปบอกเขา
ว่าให้ลงไป
ปลาร้าแม่ก็ตำในทุกหม้อแล้วนี่ตำจนแขนอย่างนี้เลยเห็นไหมนี่
แม่ไปจับปลามาทำปลาร้าเองด้วย
คือจากแม่จากเจ้าของอสังหาคอนโดไม่รู้แบบกี่พันล้านแม่ต้องมาตำปลาร้าขายตอน
ครับคุณแม่
ตำปลาร้า
นี้
ต้อง
ขายนะคะ
เพราะว่าลูกชายชอบ
เป็นความสุขใช่ไหม
เป็นความสุขจากลูกชายชอบ
มาก
อร่อยมากอ่ะเอาควรอีกทีนึง
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชอบแม่หน่องจัดเลยจ้า
เซตนี้นะครับผมตะกร้าขึ้นไหมจ๊ะ
ควรอีกทีนึงราคาเท่าไหร่
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับผม
คุณละค่ะ
เซตนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
259
259 บาท
259 บาทจ้า
บาทส่งฟรีจ้า
ปลาหมึกอร่อยมา
ส่งฟรีแรงมาก
แต่อย่ากินดิบแค่นั้นแหละ
เอาแม่ถ้าอันใหญ่ไม่ได้ขายหรอแบบนี้ไม่ได้ขายหรอ แบบนี้
วันนี้ขายปากเซตนี้ค่ะ
โอ้เป็นเซตน้อย
เจ๊บอกว่าอร่อยอร่อยมาก
เป็นเซต
จะได้พกพาง่าย
อร่อย
นี้
เนาะ
ทุกคนตอนนี้จะ1,500,000แล้วนะ
ค่ะ
ทุกคนขอให้แม่หน่องร่วมเฮไปกับเรากับ 1,500,000ได้ไหมทุกคนกดเป็นกำลังใจให้กับแม่หน่องได้เลย
มา แม่มาจากขอนแก่นเลยนะคะ
อีก10,000ครบ 1,500,000
อีก 10,000ครบ1,500,000แม
แม่มาจากขอน่แก่น อ่ะซอยกันหน่อยค่ะ
บอกอีสานดู
ภาษาอีสานหน่อยว่าอีสานคือ
บอกอีสานกับแม่ซอยแม่แล้วเร็ว
เอาบอกซอยแม่นะจ้า
ซอย ซอยซอยกันซื้อหลายๆเด้อค่ะแม่เพิ่นมาจากอีสานค่ะ
เออ
แซ่บทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นแจวหรือว่าสิเป็น ปลาหมึก
ปลาหมึก
มึกดิบกินบ่
มึกดิบบ่กินจ้า กินบ่ได้จ้า
เขารู้แล้ว
กินปลาหมึกดิบบ่ได้จ้า
กินมาได้
ราคาก็ดีดีเด้อจ้า กดในตะกร้าน้ำโลดทุกคนกดโลด
ตอนนี้เหลืออีกแค่500 บาทจัน1,500,000จ้าเร็วๆ
ที่1,500,000แล้วหนูอยากได้ 1,500,000ซอยหนูหน่อยค่ะ
อีก3 นาที30วิค่ะ
ซอยแม่ซอยหนูซอยบิ๊กแน่ค่ะ อร่อยทุกอย่าง
อร่อยเหมือนไปใต้เลยทีนี้ไปใต้แล้วนี่ พี่น้องเซตนี้นะครับผม259 บาท ผมบอกเลยว่าอันนี้คือของใกล้ตัวเพราะว่าผมทานทุกวันประจำอยู่แล้วเวลา คอนเสิร์ตหรือมีงานอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขาจะแบบว่าจัดเต็มตลอด
ครับ
แล้วเวลาแบบแดนเซอร์ผมอ่ะ มีวันหนึ่งแดนเซอร์ผมอ่ะมา12คนพร้อมกัน
มาทำอะไรครับ
ไม่มีข้าวกินครับคุณแม่หน่องก็ยกอย่างเงี้ยมาให้แดนเซอร์กิน
ครับ
คือคุณแม่แบบ
support ตั้งแต่ตอนแบบแรกๆเลย
วันแรกแดนเซอร์เหยียบเข้าบ้าน12คนไม่มีแม่ครัว
ครับ
คะแนนหมด
ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีแบบว่าคนทำอาหารก็แม่นี่แหละ
1,500,000 แล้วค่ะ
1,500,000แล้วแม่
แม่คะหนูเฮ็ดให้แม่ได้แล้วนะคะแม่คะหนูเฮ็ดให้แม่ได้แล้วนะคะ
เขาตามหาแม่น้องบีเอ๊ะเขาจะเจอกัน
แม่คือบ่แม่คือบ่
คืออยู่ค่ะ
ยังนะ
ตามหาเจอด้วยแม่เราอยู่ใส่
ตาม
แม่หาแม่น้องบีเจอยัง
แม่ตามหาเจอแล้วจ้า
อยู่ใส่ละแม่
อยู่ไหน
ตามหาเจอแล้วลูก
ฟังสิว่าแม่เขาอยากได้ยังไงแม่อยากได้ยังไงนะ
คนไหนคะแม่
แม่อยากได้คนที่ชอบเต้น
ชอบเต้น
แล้วก็ชอบขายของ
ขายของ
ทุกคนค่ะซอยกันกดตะกร้าค่ะ
แล้วก็ชอบกิน
อันนี้
กด
แล้ว
เปิดปลายทาง
แล้วก็ชอบกินแจ่วบองแม่
ผมก็ปลาหมึก
ชอบกินแจ่วบองแม่
ด้วย ชอบกินแจ่วบองแม่ด้วยนะ
เพราะว่าคนแม็กเปิดปลายทาง
อุ้ยสงสัยแม่จะหาเจอแล้วนะเนี่ย
อุ๊ยจะแสบ
อ๋อมันจะ
บี สงสัยแม่สิหาเจอแล้วอู้
อุ้ยแม่
แม่ชอบเต้นไปแม่ชอบคนเต้น
259 บาทส่งฟรี
ส่ง
ครับ
2 นาที 2 นาทีสุดท้ายค่ะ
ฟรีจ้า
2 นาทีสุดท้ายครับทุกคน
เขาเต้นไม่หยุดขนาดนี้
2
ครับ
เขากินเต้นไม่หยุด
นาทีสุดท้ายจ้า
แม่มาจากขอนแก่น
แล้วเขาก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะทุกคน
แม่มาจากขอนแก่นนะคะ
บิ๊กดูแม่ไม่ใช่คนแขนเจ็บเลยเนาะ
จิ้มปลาร้า
คุณแม่จอยสุด
จิ้มปลาร้า
ต้องเติม
เลย
แม่จอยสุดเลย
ต้องเติม
259 บาท
ต้องเติม
200คือสินค้าตัวนี้คือบอกเลยว่า ลอยคิวหลายแบรนด์มาก
อ่า
และมีแต่ของดีๆที่สำคัญมีแต่ของมีคุณภาพ
ครับถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ครับ
เราคัดแล้วคัดอีกพี่น้องคัดแบบทีมงานเราคัดช่วยกันเนาะไม่ใช่ว่าเอาของอะไรมาขายก็ได้นะ
ต้องครับ นะครับ
เหมือนอย่างเงี้ย คือเราเอาแบบปลาร้าที่ไหนก็มีขายเนาะแต่ปลาร้าที่สะอาดและอร่อยคือต้องปลาร้าแม่หน่องเลยนะครับ
ครับ อ่า
259 บาทนะครับ กดเลยจ้า
กดเลยจ้า
ส่งฟรี
กดเลยจ้าส่งฟรีค่ะกดเลยจ้า
บอกกดจังไหนเราหอมมาจากขอนแก่นขึ้นที่ไหม
เออ
เอเขาแต่ว่าลูกค้าคะมีกลิ่นอะไรขึ้นมารู้ไหมคะอ๋อปลาหมึกค่ะ ลูกค้าคะตอนนี้เหมือนปลาหมึกอะไรสักอย่างเลยอ๋อไม่หรอกว่าไม่มีนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฝากบอกลูกค้าหน่อยว่าอันนี้เราไม่ได้เปิดไปเพราะว่ามันเป็นของกินเรากลัวมัน
อ๋อ ของกินนะครับ เป็นของอาหารเนาะ ไม่เปิดปลายทาง ต้องโอนเท่านั้นเพราะแล้ว ให้กดตะกร้าส่งกับแม่แบกขึ้นเครื่องหน่อย
อ่า
เสี่ยงชีวิตหอบปลาหมึกขึ้นมาเกือบโดนจับ
แล้วแอร์ว่าไงนะแอร์ว่าไงนะ
ลูกค้าครับเหมือนมีกลิ่นอะไรตุ่ๆนะคะอ๋อไม่รู้นะคะสงสัยมีเด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่น่าใช่เพราะแล้วกวนให้แม่แน่แม่บ้านไก่พี่ดีพี่น้อง
แม่
เราไม่อย่าไปเห็นลูกซ่าอย่าไปเห็นเงี้ยซ่าลูกซ่า
30 วิสุดท้ายเพื่อแม่หน่องจ้า
บึ๊ดจำบึ๊ดจำบึ๊ดจำบึ๊ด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 
บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดและตอนนี้
แขน
แขนแขน
แม่หนูชอบแม่เต้นมากเลยอ่ะ
เธอบอกเลยนี่แหละสาเหตุที่แม่ล้ม
แม่แบบลุกเลยอ่ะพอดนตรีมาปุ๊บลุกเลยไม่ใช่หรอก
อ่ะเราก็
บึ๊ดจำบึ๊ดจำบึ๊ดจำบึ๊ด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 เฮ้ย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 ขอบคุณครับถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
แม่มากนะคะ
ค่ะ
ที่ได้เจอ
ถ่ายรูปหน่อย
นั่งได้ไหม
นี้นะคะ
อ่ะทุกคนกล้องตรงกลางเลยนะ
นี่ค่ะหลบจะบังหน้า
ทุกคนน่ารักสนุกสนาน
แซ่บหลาย
อ่ะเดี๋ยวผู้ใหญ่
ถ้าใครไม่แซ่บผมมาด่าผมเลยบอกตรงอีหลีมันผมมากหลาย
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปยืนยัน
กล้องไหนกล้องนี้นะก็